รับโชคจุกๆ 4 วันเกิด ดี 3 เด้ง เฮง 3 ต่อ รับรางวัลใหญ่ถึงบ้าน เงินทองจะไหลมาเทมา อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีข่าวดี คุณจะได้ที่ปรึกษาดีๆ หรือได้คู่คิด หรือได้คนคอยช่วยเหลือตัดสินใจทำให้คุณประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น และรู้สึกไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ถ้าหากมีใครเข้ามาร่วมลงทุน ยิ่งจะดี จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ปัญหาที่เคยมี หลังจากนี้จะได้รับการคลี่คลาย เป็นช่วงที่คุณจะได้กอบโกยเงิน ความขยันหมั่นเพียรจะยิ่งสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ อันดับ 2 ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลในเร็วๆนี้ เป็นการเดินทางซึ่งนำมาจากสิ่งเก่าๆ เป็นเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะประสบความสำเร็จจากการเดินทางครั้งนี้ สิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้ในใจ บอกเลยว่าจะเป็นไปจริงตามที่คุณหวัง แถมได้รับชัยชนะอยู่ข้างหน้า เรื่องการเงินมีโอกาสได้รับเงินขวัญถุงมากล้น ชีวิตจะประสบความสำเร็จ ทั้งการงานและการเงินจะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น อันดับ 3 สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ การงานบอกเลยว่าดีมาก งานดี แม้ว่างานจะเยอะไปหน่อย แต่ผลลัพธ์ดีมาก ดีทั่วหน้า ไม่ว่าจะทำอาชีพไหน ก็มีความสำเร็จมาเยือนแน่นอน ส่วนการเงินไหลรื่นดีมาก กระแสเงินทองไหลมาตลอดไม่ขาดสาย หากช่วงนี้วางแผนในเรื่องของการลงทุน ยิ่งจะดี เพราะผลตอบแทนนั้นจะมาเกินคาด ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ มีเงินทองไหลมาเทมา สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงการงานยิ้มกว้างได้เลย เพราะการงานดีต่อเนื่อง แม้ว่างานจะเยอะบ้าง แต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะงานจะสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี หากหวังในเรื่องของเงิน บอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จดังใจปรารถนา จะมีรายได้มากในช่วงนี้ หากทำงานประจำแล้วประสบความสำเร็จ บอกเลยว่างานเสริมก็จะยิ่งรุ่งเรือง มีโอกาสหยิบจับทำการสิ่งไหน ก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ธุรกิจช่วงนี้รับทรัพย์แบบเต็มๆ ชีวิตของคุณจะมั่งมีมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ